คือเราส่งออกไม่ได้ค่ะ เพราะเราต้องมี2ใบนี้นะคะ Yellow 2 กับแคชเมียร์ค่ะ
ค่ะ
ต้องกรวดนะคะ
ค่ะ อย่างของเราเนี่ยก่อนหน้า
ของเราเนี่ย ก่อนหน้านี้เรามีประมาณ7ตู้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราไปถึงด่าน ลากไปถึงด่าน แล้วก็ไม่ผ่านค่ะ และเราไปตอนนั้นเราไปรถไฟนะคะ ประมาณ7ตู้เนี่ย เราไปรถไฟ ไปแล้วไม่ผ่านค่ะ เราก็เลยลากตู้กลับมาที่ล้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นออกจากเข้าด่านค่ะ ไปเข้าด่านทีนี้ก็เรากรวดแล้วก็ไม่ผ่านอีกค่ะ กลับมา เป็นระยะเวลาทั้งหมด10 วันที่เราลากไปลากมาอยู่อย่างนี้ กว่าเราจะเปิดตู้ขายอีกทีนะคะ ประมาณ15 วัน แล้วก็เราตัดสินใจว่าถ้าขืนไว้เรายังไม่รู้เลยว่าทางจีนจะให้เราเข้าเมื่อไหร่นะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องขายเปิดตู้ขายทิ้งค่ะ ที่สวนนครนะคะ230ค่ะ230 ตู้หนึ่งก็ประมาณ4 ล้าน 2ค่ะ ต้นทุนของเรา1ตู้นี่คือเนื้อทุเรียนนะคะ4 ล้านกว่า แล้วตอนนี้เรามาแกะกล่องขายนะคะ70 บาทค่ะ ก็ประมาณ200เท่าไหร่ล่ะ บวกลบคูณหารดู 203 ใช่ค่ะยังไม่บวกค่าแรงไม่ได้บวกอะไรค่าใช้จ่ายทีนะคะ
ก็100กว่าบาทนะกิโลละ100
ค่าลากตู้อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ได้รวมอะไรเลยค่ะ
ค่ะอันเนี้ยผล
แต่คือเนื้อทุเรียนคือ4 ล้านนิดๆถ้าคิดว่า7ตู้ก็เราขายกลับมาได้ก็ไม่เกิน 1.4 ล้านก็ตกตู้หนึ่ง3 ล้านกว่าค่ะขาดทุน
ปีนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วเราคิดว่าตอนนี้การแก้ปัญหาสถานการณ์ของรัฐเนี่ยที่เขาบอกว่าจะต้องมีการตรวจอะไรอย่างเงี้ยการเตรียมความพร้อมหน่วยงานรัฐมันจะทันกับฤดูตรุษจีนไหมคะ
ค่ะ ไม่ทันค่ะ เพราะอีกไม่กี่วันด่านจีนก็ปิดแล้วค่ะ ทุเรียนถ้าไปขายตรุษจีนนะคะ ตู้จะต้องออกเสร็จภายในวันที่18ค่ะ เพราะมันต้องมีระยะเดินทางด้วยค่ะ
ต้องใช้เวลาประมาณกี่วันนะคะ
1 ถึง 3 วันค่ะ
ค่ะอันนี้ด่านตะโก
ค่ะแล้วแต่ว่าที่ด่านอ่ะจะติดตู้เยอะไหม
ค่ะค่ะ
ถ้าตู้เยอะเราก็อาจจะไม่ทันก็ได้ค่ะ ขายตรุษจีน
ค่ะ